ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ดิฉันในนามบริษัทสมบัติทัวร์รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่าน ในการเดินทางสู่จังหวัดเชียงใหม่ จะใช้เวลาเดินทางโดยประมาณ 10 ชั่วโมง สำหรับการเดินทางในเที่ยวนี้ บริษัทคำนึงถึงความปลอดภัยของท่าน จึงได้เตรียมพนักงานขับรถไว้บริการสองท่าน ดิฉันขอแนะนำพนักงานประจำรถค่ะ พนักงานขับรถที่ 1 คุณถาวร พนักงานขับรถที่ 2 คุณธงชัย และดิฉันขวัญใจทำหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับ ดิฉันขอแนะนำสิ่งอำนวยความสะดวกและการบริการภายในรถค่ะ เบาะที่นั่งของท่านพนักพิงสามารถปรับเอนนอนได้ ที่ปรับพนักพิง ที่ปรับรองนั่งอยู่ด้านซ้ายหรือขวามือของท่าน ไฟอ่านหนังสือ ช่องปรับทิศทางความเย็น และที่เก็บสัมภาระอยู่เหนือศีรษะของท่าน ห้องสุขภัณฑ์อยู่ทางด้านหลังท้ายรถ ส่วนทางออกฉุกเฉินอยู่ทางด้านหลังขวามือ ที่เสียบ USB อยู่ตรงกลางเบาะนั่งของท่าน หรืออยู่ด้านซ้ายมือของท่าน อีกสักครู่ดิฉันจะบริการท่านด้วยน้ำดื่ม ของว่าง และงดบริการหูฟัง หากท่านผู้โดยสารท่านใดมีของส่วนตัวมาสามารถใช้ได้ตามปกติค่ะ บริการสมบัติเที่ยวนี้จะจอดพักรับประทานอาหารร้านครัวต้นกำแพงจังหวัดกำแพงเพชร รถจะจอดพักเป็นเวลา 20 นาที พร้อมกับผลัดเปลี่ยนพนักงานขับรถ เพื่อความปลอดภัยกรุณาเก็บของมีค่าไว้กับตัว กรุณารัดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทาง เพื่อสุขภาพของท่านและผู้โดยสารท่านอื่น ขอความกรุณางดสูบบุหรี่ งดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ภายในรถและภายในห้องสุขภัณฑ์ และขอความกรุณาใช้โทรศัพท์มือถือเท่าที่จำเป็นตลอดการเดินทาง หากท่านต้องการสิ่งใดเพิ่มเติม ดิฉันพร้อมบริการท่านตลอดการเดินทาง ขอบคุณค่ะ กำแพงเพชร รถจะจอดพักเป็นเวลา 20 นาที เพื่อให้ท่านได้ผ่อนคลายอิริยาบถพร้อมกับผลัดเปลี่ยนพนักงานขับรถ ท่านผู้โดยสารสามารถนำบัตรโดยสารแลกรับบริการอาหารและเครื่องดื่มได้ตามอัธยาศัย ก่อนท่านลุกจากที่นั่ง กรุณาปรับพนักพิงให้อยู่ในระดับตรงเพื่อความสะดวกในตัวของท่าน และผู้โดยสารที่นั่งอยู่ด้านหลังของท่าน และนำของมีค่าติดตัวไปกับท่าน เมื่อท่านเสร็จธุระ ขอเชิญท่านขึ้นนั่งประจำที่นั่งของท่าน หมายเลขข้างรถ 18-30 ม 1 ก ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน บริการสมบัติทัวร์มิตรแท้เพื่อนเดินทางได้นำท่านเดินทางมาถึงจังหวัดเชียงใหม่โดยสวัสดิภาพแล้วค่ะ ก่อนลุกจากที่นั่งกรุณาปรับพนักพิงให้อยู่ในระดับตรงเพื่อความสะดวกในตัวของท่าน และผู้โดยสารที่นั่งอยู่ด้านหลังของท่าน พร้อมทั้งตรวจสอบสัมภาระสิ่งของของท่านให้เรียบร้อยก่อนลงจากรถ สำหรับท่านใดที่มีสัมภาระฝากไว้ใต้ท้องรถ กรุณาแสดงบัตรโดยสารเพื่อรับสัมภาระให้ถูกต้องค่ะ ขอกราบขอบพระคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจเดินทางกับบริการสมบัติทัวร์ หากท่านมีข้อเสนอแนะประการใด เรายินดีรับฟังท่านเสมอ หวังเป็นอย่างยิ่งทุกท่านคงได้รับความสะดวกสบายตลอดการเดินทาง หากการเดินทางครั้งต่อไปของท่าน ขอให้สมบัติทัวร์มิตรแท้เพื่อนเดินทางได้มีโอกาสรับใช้ท่าน เพื่อความปลอดภัยในตัวของท่าน กรุณานั่งประจำที่นั่งของท่าน จนกว่ารถจะจอดสนิทที่ชานชาลา ขอบคุณค่ะ